As a father, you think that you can protect your family, your children, but you can't. And you can't blame anybody except yourself. And you failed. And that goes with me too. The end.
At first light, over a hundred officers began the most intensive search undertaken by Sussex Police since the Wild Park murder inquiry.
What do you think he did?
ก่อนการบันทึกภาพนี้ Rachael ได้ถูกพบว่าเดินเตร่อยู่เพียงลำพังข้างถนน ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สามวันหลังจากเกิดเหตุ
Just days ago,
Rachael ได้ยืนอยู่หลัง
she was attacked by this monster.
กระจกด้านเดียวที่ห่างจากกลุ่มผู้ต้องสงสัยเพียงไม่กี่เมตร
And I'm going to ask you in a moment whether the person whom you saw on that day is here.
และหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่นั่งเรียงกันอยู่เคยฆ่าชีวิตไปแล้วสองคน แต่เขากลับออกมาใช้ชีวิตอิสระ หลังจากที่ศาลตัดสินว่าไม่มีความผิด เนื่องจากหลักฐานและวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นยังไม่สามารถหาหลักฐานที่แน่ชัดด้าน ดี เอ็น เอ ได้ครับ ทำให้เกิดความสงสัยในกระบวนการยุติธรรม ว่ามันมีจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นความหวังของผู้เสียหายเท่านั้น และถ้าหากในคราวนี้ Rachael ไม่สามารถชี้ตัวได้ ฆาตกรคนนั้นก็อาจจะลอยนวลไปอีกครั้งหนึ่งปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในเขตชานเมืองของไบรตันที่ชื่อว่าไวท์ฮอค บนชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษ เด็กสาวนาม Rachael ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับพ่อแม่ที่รักเธอ เจนนี่และปีเตอร์ ในวันนั้น Rachael กำลังเล่นโรลเลอร์สเก็ต ในขณะที่พ่อของเธอกำลังทำงานอยู่ในสวนหน้าบ้าน เด็กสาวได้ขอเงินเพื่อที่จะไปซื้อช็อกโกแลตแท่งที่ร้านขนมในท้องถิ่น เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา Rachael ได้ออกไปพร้อมกับรองเท้าสเก็ตสีขาวของเธอ และเมื่อเวลาผ่านไปชั่วโมงเศษต่อมา แต่แล้วก็มีตำรวจมาเคาะประตูหน้าบ้าน และแจ้งว่าตอนนี้ Rachael ได้อยู่ที่โรงพยาบาล มีคู่รักไปพบว่าเธอเดินอยู่บนถนนเส้นหนึ่งที่ชื่อว่า Devil's Dyke ที่ห่างจากบ้านของเธอไปประมาณ สิบเอ็ด กิโล
I saw her come out from behind this bush, jumped out of the car and ran towards her. And she said to me, "Are you gonna kidnap me?" And I said to her, "No, we're here to help you. You're gonna be okay."
เจนนี่ แม่ของ Rachael ได้รีบไปที่โรงพยาบาลไบรตัน และได้พบกับเดบราวูด เจ้าหน้าที่ที่ขอให้เธอทำในสิ่งที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับแม่คนหนึ่งที่รักลูก
Debbie said, uh, try and be strong. Try not to show any emotions.
สามวันต่อมา Rachael ได้ถูกขอให้ระบุตัวผู้ที่ทำร้ายเธอ ซึ่งทางตำรวจได้นำผู้ต้องสงสัยหนึ่งราย และคนที่มีลักษณะคล้ายกัน เก้าราย มาจัดแถวนั่ง และหนึ่งในนั้นเป็นชายที่ชื่อว่า Russell Bishop ซึ่งเคยถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรมาก่อนในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หลังจากได้รับการพ้นผิดจากข้อกล่าวหาทั้งหมด Russell Bishop ก็ได้เป็นอิสระ
Not guilty, lad. Yeah! The police nearly ruined a young man's life, and I hope they're proud of that.
What's your attitude towards the police then?
Terrible. Disgusting.
Disgusting.
ทุกอย่างเริ่มต้นในวันที่ เก้า ตุลาคม หนึ่งเก้าแปดหก สามปีก่อนเหตุการณ์ของ Rachael มันคือวันที่เด็กสาวสองคน แคเรน ฮาร์ดเวย์ และนิโคลา เฟโลส ได้หายตัวไป
What time were they last seen?
At about half past five. It's not like her to go too far away unless she's going usually to a friend's house.
And who am I speaking to now, Missus
Hadaway.
Who's the other mother, Missus
Uh, Missus Fellows.
Right, and they're two nine-year-old girls?
Two nine-year-olds.
เจ้าหน้าที่ตำรวจและเพื่อนบ้านของครอบครัวเด็กรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชีวิต ได้ออกค้นหาในพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ใกล้บ้านของเด็กทั้งสองคน แต่หลังจากผ่านไปเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่ไม่พบร่องรอยใดๆ ผู้คนต่างก็เริ่มหมดหวังว่าจะพบทั้งสองแบบมีชีวิตอยู่ การหายตัวไปในครั้งนี้ได้รับความสนใจไปทั่วประเทศ พ่อแม่ของทั้งสองครอบครัวจึงได้ออกรายการโทรทัศน์เพื่อขอความช่วยเหลือจากสาธารณชน เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบ ตุลาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจ พอล สมิธ ได้เดินทางไปยังไวท์พาร์ค ที่ห่างจากบ้านของเด็กทั้งสองคนไม่ไกลนัก ซึ่งเขาได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดครับ
This voice behind sort of shouted, "Oi, what are you doing?"
เจ้าของเสียงนั้นคือ Russell Bishop บิชอปอาศัยอยู่ที่มอร์เซคอม และมีความใกล้ชิดกับครอบครัวของเด็กทั้งสองคน ซึ่งเขายังเป็นหนึ่งในคนที่ออกค้นหาพร้อมกับสุนัขของเขาด้วย
And he said, well, if I find them and they're dead, I'll get nicked, won't I? And it was quite strange. I mean, why did he say that? What made him say that?
ตำรวจหลายคนก็รู้จัก Russell Bishop จากประวัติอาชญากรรมเล็กน้อย อย่างขโมยรถยนต์ การลักขโมยในร้านค้า ในตอนที่ทั้งสองคนกำลังเดินเข้าไปในไวท์พาร์ค ก็มีชายสองคนตะโกนดังขึ้นมาว่า เราเจอพวกเขาแล้ว ทางตัวของ Russell Bishop ได้วิ่งไปเร็วกว่าที่เจ้าหน้าที่จะตามทันได้ด้วยซ้ำครับ
Saddest day of my life. That I lost my daughter.
We brought nothing into the world, and we take nothing out. The Lord gives and the Lord takes away. Blessed be the
It was, oh God. Oh, oh God. The coffin. That never go out of your mind, does it?
อาชญากรรมที่เกิดขึ้นได้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อชุมชน ทุกคนเริ่มมีความหวาดกลัวเกี่ยวกับลูกหลานของตัวเอง ในตอนนั้นนักสืบได้สัมภาษณ์คนมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นการล่าคดีฆาตกรรมที่ใหญ่ที่สุดในซัสเซ็กเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ชื่อชื่อหนึ่งที่คาดว่าอาจจะเป็นคนร้ายในเหตุการณ์นี้ Russell Bishop ตัวของบิชอปเป็นที่รู้จักทั้งสองครอบครัว ดังนั้นเด็กสาวทั้งสองคนก็รู้จักเขาเช่นเดียวกันครับ และยังมีการพบเห็น Russell Bishop หลายครั้งบริเวณรอบๆในตอนที่เด็กทั้งสองคนหายตัวไป และยังมีพยานคนหนึ่ง บอกว่าเขาเห็นบิชอปสวมเสื้อสเวตเตอร์สีน้ำเงินในคืนนั้นด้วย ซึ่งมันก็ดันตรงกับเสื้อสเวตเตอร์สีเดียวกัน กับที่พบว่าถูกทิ้งไว้ระหว่างทางใกล้กับจุดพบศพครับ และมันก็เป็นเส้นทางเดียวกันที่ตรงไปที่บ้านของ Russell Bishop บนเสื้อสเวตเตอร์สีน้ำเงิน ได้มีการตรวจพบสปอร์ของไม้เลื้อย ซึ่งมันตรงกับจุดที่พบร่างของเด็กหญิงทั้งสองคน แต่ไม่ตรงกับจุดที่มันถูกทิ้งเอาไว้ ที่สำคัญยังมีการพบเส้นใยจากเสื้อผ้าของเด็กอยู่บนเสื้อสเวตเตอร์นั้นด้วยครับ มันชัดเจนว่าคนร้ายได้สวมเสื้อตัวนี้ในตอนที่ก่อเหตุ เพื่อเป็นการยืนยันว่าพวกเขาจับตัวผู้ต้องสงสัยถูกคน นักสืบจำเป็นต้องหาทางเชื่อมโยง Russell Bishop กับเสื้อสเวตเตอร์ตัวนั้นให้ได้ครับ และก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปครับ ว่าเทคโนโลยีในการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ในยุคนั้นเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้น การพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ที่ชี้ตัวบุคคลอย่างชัดเจนนั้นเป็นอะไรที่ยากมาก แต่ว่าการวิเคราะห์ทางนิติเวชทำให้รู้ว่าคราบสีแดงบนเสื้อไม่ใช่เลือด แต่เป็นสีที่ Russell Bishop ใช้ทาบนรถของเพื่อนเขาสองคัน นี่เป็นหนึ่งในข้อสงสัยที่ทำให้เชื่อว่าเสื้อตัวนี้เป็นของ Russell Bishop แต่สิ่งสำคัญคือต้องแน่ใจและทำมันให้ชัดเจน ในขณะที่บิชอปได้ถูกสอบสวนอยู่ที่สถานี ทางเจ้าหน้าที่ได้นำเสื้อตัวดังกล่าวไปที่บ้านของเขา และสิ่งแรกที่เจนนี่จอห์นสัน แฟนสาวของรัสเซลพูดเมื่อเธอเปิดประตูมา คือ
โอ้ พวกคุณเอาเสื้อสเวตเตอร์ของรัสเซลกลับมาให้สินะ
ในตอนนั้นแฟนสาวของรัสเซลไม่รู้เลยว่าเธอเพิ่งจะยืนยันในสิ่งที่ตำรวจกำลังสงสัยอยู่ครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้ขอให้เธอให้การภายใต้คำสาบาน ซึ่งเธอก็ตอบรับอย่างไม่ลังเล เพื่อพิสูจน์ว่า Russell Bishop เป็นเจ้าของเสื้อสเวตเตอร์ที่ฆาตกรเด็กสวมใส่ เดือนพฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เป็นเวลามากกว่าหนึ่งปี หลังเกิดเหตุฆาตกรรม การพิจารณาคดีของ Russell Bishop ได้เริ่มต้นขึ้น
Russell Bishop stands trial at Lewes Crown Court for the murders of Karen and Nicola. Tomorrow.
โดยที่มีผู้คนทั่วประเทศกำลังจับตาดู ทุกคนต่างอยากเห็นความยุติธรรมต่อเด็กสาวที่พวกเขาเรียกว่า The Babe in the Wood ทางอัยการเองก็เชื่อว่าหลักฐานที่พวกเขามีมากพอที่จะเอาผิดคนร้ายได้ครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น เมื่อเจนนี่จอห์นสัน แฟนสาวของรัสเซลขึ้นให้การ เธอได้เปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเคยเล่าเอาไว้ครับ เธอได้กล่าวในศาลว่า Russell Bishop ไม่ใช่เจ้าของเสื้อสเวตเตอร์ตัวนั้น และเธอก็ถูกทางตำรวจบังคับให้เซ็นชื่อในคำให้การ เจนนี่จอห์นสันได้โกหกภายใต้คำสาบานเพื่อปกป้องแฟนหนุ่มของเธอ และที่สำคัญทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถพิสูจน์ความจริงเรื่องนั้นได้ครับ สิ่งเดียวที่เป็นการยืนยันคือ เสื้อสเวตเตอร์สีน้ำเงินที่ถูกปฏิเสธการเชื่อมโยงจากปากแฟนสาวของ Russell Bishop ถือเป็นคดีที่ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า
The man who had been accused of murdering two schoolgirls from Brighton has been found not guilty.
Not guilty, mate. Yay!
Everyone was just stunned. What could possibly have gone wrong? We knew that it was Bishop. Everybody knew that it was Bishop, yet he'd walked free.
ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด มันมีกฎหมายข้อหนึ่งที่เรียกว่า Double Jeopardy หลักกฎหมายที่ห้ามการพิจารณาคดีซ้ำในความผิดเดียวกันกับบุคคลที่เคยถูกตัดสินว่ามีความผิดหรือพ้นผิดไปแล้ว พูดง่ายๆก็คือ บุคคลนั้นจะไม่ถูกนำตัวขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดีในความผิดเดิมอีกครั้ง หลังจากที่คดีนั้นได้ถูกตัดสินไปแล้วครับ แม้จะพบหลักฐานใหม่ก็ตาม แต่ว่า Russell Bishop ก็จะไม่ถูกนำตัวขึ้นศาลในข้อหาฆาตกรรมอีก ในตอนที่บิชอปออกจากห้องพิจารณาคดี เขาชูมือพร้อมกับตะโกนว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
Not guilty, mate. Yay!
จากนั้นก็เดินผ่านกลุ่มนักข่าวและตรงไปฉลองที่บาร์ฝั่งตรงข้ามศาลพร้อมกับพี่ชายและแฟนสาวทันทีเลยครับ ทางครอบครัวฮาร์ดเวย์และเฟโลของเด็กหญิงทั้งสองคนเสียใจอย่างมากต่อกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้น ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านไป Russell Bishop ที่ถูกตัดสินว่าพ้นผิดได้กลายเป็นจุดสนใจ ในขณะที่ประเทศกลับหลงลืมผู้ที่เป็นเหยื่อตัวจริงไปซะงั้นครับ ทางตำรวจเองก็มั่นใจว่า Russell Bishop มีความผิดแน่ และพวกเขาจับคนร้ายได้ถูกคนแล้ว แต่ด้วยกฎห้ามลงโทษซ้ำอย่าง Double Jeopardy ในตอนนั้นมันไม่มีประโยชน์เลยครับที่จะมีการสืบสวนในคดีนี้ต่อไปอีก ทำให้ประชาชนไม่พอใจ คนจำนวนมากต่างก็ออกมาเรียกร้องหาคำตอบว่าคดีมันจะจบลงแบบนี้จริงๆหรอ
Fifty people set off in a march from Brighton's Wild Park. As part of the protest, a petition was handed to the police, calling for the case to be reopened.
I'm adamant that my daughter's killer should be found. I won't rest till, she, till this man or people are brought to justice.
วันที่ สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้จัดการเดินขบวนเพื่อเรียกร้องให้ตำรวจซัส
Today, Russell Bishop was among those taken.
เซ็กเปิดคดีขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง และประเด็นสำคัญคือหนึ่งในผู้เข้าร่วมการประท้วงนี้ก็คือตัวของ Russell Bishop เอง
I suppose some people might be surprised that you're now linking up with the parents of the two murdered schoolgirls, having been accused yourself of their murder.
People are very surprised. People keep asking me, why do I keep on and on and on? The fact is, I want to see this case reopened. My name isn't cleared until someone else is brought to justice, the real person.
เขาได้ใช้การประท้วงของครอบครัวเด็กทั้งสองคน เป็นเวทีที่ถ้าในยุคนี้ก็เรียกได้ว่าการชุบตัวต่อสาธารณชนครับ หลังจากที่พ้นผิดบิชอปก็ได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์จากสำนักพิมพ์ News of the World เพื่อตีพิมพ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขาในฐานะเหยื่อของกระบวนการยุติธรรมที่ผิดพลาด และส่วนหนึ่งในบทความพวกนั้นทางครอบครัวของ Russell Bishop ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าแบร์รี่ เฟโรสพ่อของเด็กสาวนิโคล่าเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด
And Barry Fellows was one of them. He said it was not unknown for a father to kill his daughter.
และด้วยการสืบสวนอย่างเต็มที่ของตำรวจซัสเซ็กทำให้ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับพ่อของเด็กที่เสียชีวิตพบว่าไม่มีมูลความจริง แบร์รี่ เฟโรสเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างชัดเจนและพ้นผิดจากข้อกล่าวหาทุกประการครับ
To think that anyone could think that I killed my little girl, no way. No way. No way at all. I deny it emphatically. I love that girl.
แต่ปัญหาคือความเสียหายต่างๆมันได้เกิดขึ้นไปแล้วครับมีมือดีมาพ่นสีที่กำแพงบ้านของพวกเขาและสลักคำว่าฆาตกรออกไปจากที่นี่ซะนั่นเป็นสิ่งที่บังคับให้พ่อของเด็กต้องออกมาแถลงการเกี่ยวกับข่าวลือโดยที่เขาไม่มีความผิดด้วยซ้ำและในทางกลับกัน Russell Bishop ก็ได้รับในสิ่งที่เขาต้องการในมุมมองของชุมชนเขาไม่ใช่ผู้ร้ายอีกต่อไปแล้วครับในวันที่สองกุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ทางตำรวจได้ส่งจดหมายถึงบิชอปเพื่อยืนยันว่าคดี Babes in the Wood ได้ถูกปิดอย่างเป็นทางการ นั่นก็หมายความว่าตัวของฆาตกรหนีรอดไปได้ครับ ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นเวลาเพียงแค่ สอง วัน หลังจากที่บิชอปได้รับจดหมายฉบับนั้น มันคือวันที่ Rachael ได้ถูกลักพาตัว
I have a big secret. It's been in my head for the last thirty odd years. I do know the reason why I didn't talk to my parents and tell them about it earlier was because I was ashamed.
หลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล Rachael ก็ได้พบกับแม่ของเธออีกครั้งหนึ่ง และสิ่งที่เด็กสาวกังวลมากที่สุด นั่นคือกลัวว่าแม่ของเธอจะโกรธที่เธอทำเสื้อกันหนาวตัวใหม่หายไปครับ
As a father, you think that you can protect your family, your children, but you can't. And you can't blame anybody except yourself, 'cause and you failed. And that'll go with me till the end.
At first light, over a hundred officers began the most intensive search undertaken by Sussex Police since the Wild Park murder inquiry.
เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า หนึ่งร้อย นาย ได้เริ่มทำการออกค้นหาเบาะแส ด้วยรายละเอียดข้อมูลที่ Rachael ให้ทิ้งเอาไว้ ทางตำรวจได้เริ่มการสืบสวนอย่างรวดเร็ว พวกเขาได้มองหาชายผิวขาว มีหนวด และขับรถสีแดง จากที่มีการส่งต่อแบ่งปันข้อมูลให้กับหลายหน่วยงาน เจ้าหน้าที่สืบสวนได้รับข่าวว่ามีคนพบเห็นบุคคลที่พวกเขารู้จัก ซึ่งตรงกับผู้ต้องสงสัยที่ขับรถสีแดงในคืนลักพาตัวเลยครับ และคนคนนั้นก็คือ Russell Bishop ตอนที่เจ้าหน้าที่สองสามนายไปพบเขาที่บ้าน พวกเขาเห็นว่าบิชอปกำลังขัดรถอย่างเร่งรีบ เขาก็พบกับกระป๋องน้ำมัน ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ค้อน Russell Bishop ได้ถูกจับตัวทันที และเพื่อเป็นความชัดเจนว่าเขาจะไม่รอดพ้นจากความยุติธรรม
And I'm going to ask you in a moment to look through the window at the line of men who are sitting there. Right, there we are. Have a look. Yeah, there we are.
I think it's nine.
You think it's number nine. Thank you.
ซึ่งชายคนที่เธอได้ชี้ตัว นั่นก็คือ Russell Bishop วันที่ สิบสาม ธันวาคม หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ Russell Bishop ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานลักพาตัว ทำร้ายร่างกาย พยายามฆ่า ชายที่ครั้งหนึ่งเคยพ้นผิดในข้อหาคดีฆาตกรรมเมื่อ สาม ปีก่อน ได้ถูกจำคุกหลังเวลาเพียงแค่ สอง วันที่คดีเก่าได้ถูกปิดไป
The judge sentenced Bishop to life imprisonment for attempted murder, ten years imprisonment for kidnapping, and ten years.
ทุกคนต่างก็โล่งใจที่คนร้ายได้ถูกจับ แต่ก็ไม่มีการดีใจหรือเสียงโห่ร้องภายในห้องพิจารณาคดี เพราะว่าทุกคนในไบรตันเชื่อว่า Russell Bishop นี่แหละ เป็นฆาตกรในเหตุการณ์ของคาเรนและนิโคล่าในปี หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เขาไม่ควรที่จะได้รับอิสระ จนไปก่อเหตุซ้ำอีกครั้งด้วยซ้ำ
Justice prevailed for that little girl. But the unfortunate thing is it wasn't justice for Karen and Nicola.
ในขณะที่ครอบครัวของคาเรน ฮาร์ดเวย์และนิโคล่า เฟโลสยังคงหาทางต่อสู้เพื่อลูกสาวของพวกเขา ทางตัวของ Rachael ก็ได้กลับสู่ครอบครัวของตัวเองโดยที่ไม่เปิดเผยชื่อ และหวังว่าทุกอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ และตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เธอได้ใช้ชีวิตตามปกติจนกระทั่งวันที่โทรศัพท์สายหนึ่งได้โทรเข้ามาแจ้งว่า Russell Bishop จะได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนด
I thought a life sentence is a life sentence. Then I found out that life in Russell Bishop's case meant only fourteen years. Just
ในปี สองพันสี่ Rachael อายุได้ ยี่สิบสอง ปี และข่าวเรื่องได้รับการปล่อยตัวก่อนกำหนดนี้ ทำให้เธอหวาดกลัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Russell Bishop ได้ออกมา เขาจะต้องมาตามหาเธอแน่ๆ แต่ว่าในปี สองพันห้า กฎหมาย Double Jeopardy ซึ่งเป็นกฎหมายห้ามลงโทษซ้ำที่มีมานานกว่า แปดร้อย ปี ที่คอยป้องกันไม่ให้มีการพิจารณาคดีซ้ำสองครั้งในข้อหาเดียวกัน ได้ถูกแก้ไขครับ ซึ่งหากว่ามีหลักฐานใหม่ที่น่าเชื่อถือ บิชอปก็สามารถถูกพิจารณาคดีอีกครั้งในข้อหาฆาตกรรมในปี หนึ่งเก้าแปดหก ได้ครับ การสืบสวนคดีฆาตกรรมจากปี หนึ่งเก้าแปดหก ได้กลับมาเริ่มอีกครั้ง ซึ่งการรวบรวมหลักฐานใหม่ๆที่น่าเชื่อถือมันก็เป็นเรื่องยากมากกว่าที่คิดเอาไว้ครับ นับตั้งแต่ได้ข่าว Rachael ก็มีความหวาดกลัวว่าบิชอปจะได้รับการปล่อยตัว ซึ่งส่งผลกระทบทำให้เธอมีอาการที่เรียกว่ากลัวที่โล่ง ทำให้เธอไม่กล้าที่จะออกจากบ้านได้เลยครับ ในที่สุดในปี สองพันสิบสาม คดีก็มีการเคลื่อนไหว เสื้อสเวตเตอร์ยังคงเป็นประเด็นหลักของการสืบสวน ส่วนทางบิชอปก็ปฏิเสธมาตลอดว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเสื้อตัวนี้ ซึ่งได้มีการทดสอบด้านในรอยฉีกขาดที่ปลายแขนเสื้อสเวตเตอร์ และพบว่ามี ดี เอ็น เอ ของบิชอปอยู่ครับ แน่นอนว่าการค้นพบในครั้งนี้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ก็มีปัญหาอยู่หนึ่งข้อครับ นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าเสื้อสเวตเตอร์ตัวนี้ไม่ได้ถูกปนเปื้อนจากวิธีอื่นในปี หนึ่งเก้าแปดหก อย่างสมมติว่าในตอนนั้นทางตัวของบิชอปเขาอาจจะไปแตะต้องเสื้อตัวนี้โดยที่เขาไม่ตั้งใจ ทำให้มี ดี เอ็น เอ ติดอยู่ก็ได้ มันก็เลยทำให้ ดี เอ็น เอ ใหม่ที่พบบนเสื้อสเวตเตอร์มีน้ำหนักไม่เพียงพอนั่นเองครับ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดหก ในตอนที่พบศพเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิต เจ้าหน้าที่นิติเวชได้มีการนำเทปจากแขนของเด็กทั้งสองคนมาเก็บไว้อย่างเป็นความลับ ในตอนนั้นพวกเขาไม่มีวิทยาศาสตร์ที่จะตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ได้ ก็เลยเก็บยาวเอาไว้จนถึงตอนที่ได้เปิดคดีนี้ใหม่อีกครั้งครับ และเมื่อนำเทปเหล่านั้นมาตรวจสอบ พวกเขาก็ได้พบว่ามี ดี เอ็น เอ ที่ผสมกันระหว่าง Russell Bishop และคาเรน ฮาร์ดเวย์ที่เสียชีวิต ซึ่งในระหว่างนี้ได้มีการยื่นเรื่องในการสอบสวนคดีเก่า ทำให้ Russell Bishop ต้องยืดระยะเวลาจำคุกต่อไปอีกครับ ในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบหก Russell Bishop ได้ถูกนำตัวออกจากห้องขัง โดยที่ตัวเขาคิดว่าตัวเองจะได้รับการปล่อยตัวแล้ว แต่เขาก็ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมในปี หนึ่งเก้าแปดหก ต่อในทันทีเลย
I'm arresting you on suspicion of the murders of Nicola Fellows and Hadaway on or around Thursday, ninth of October nineteen eighty-six.
Tell us what happened to Nicola.
I've got no comment. I've got nothing to say. I'm not responsible for this. I have nothing to do with it. I'm innocent. But some fucking stuff genied up thirty years later. This case has nothing to do with me. Nothing to do with me whatsoever. I cleared my name.
หลังการสอบสวน บิชอปได้ถูกจับกุมและส่งกลับห้องขังเพื่อรอพิจารณาคดีครั้งที่สาม เมื่อมีการพบ ดี เอ็น เอ ของเขาอยู่บนแขนของเด็กสาว มันก็ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนแล้ว แต่ทางบิชอปก็มีคำอธิบายที่ฟังดูสมเหตุสมผลสำหรับเรื่องนั้นครับ และมันอาจจะทำให้คดีล้มเหลวอีกครั้งก็ได้ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันสิบแปด การพิจารณาคดีใหม่ของ Russell Bishop ในข้อหาฆาตกรรมคาเรน ฮาร์ดเวย์และนิโคลา เฟโลสได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อทางอัยการแสดงหลักฐานต่อศาล ฝ่ายจำเลยยังยืนกรานว่าเสื้อสเวตเตอร์ตัวนั้นไม่ใช่ของตัวเอง และคำกล่าวอ้างว่าทำไมจึงพบ ดี เอ็น เอ ของเขาบนแขนของผู้เสียชีวิต เขาอธิบายว่าในตอนที่พบศพเขาได้เข้าไปตรวจชีพจร ซึ่งมันก็ดันไม่ตรงกับคำพูดของพยานในที่เกิดเหตุในปี หนึ่งเก้าแปดหก ไงครับ
Where some local lads had found the bodies of the two girls. They had their heads down and were absolutely deflated. I was totally amazed when I saw the other guy, who turned out to be Russell Bishop. So I asked him what happened, and he said to me, I jumped over the tree and went to the girls, and I felt both of their necks for a pulse. And I thought, well, that's really strange, because from what the other two had said, I knew Russell Bishop had not gone to within fifteen feet of those girls on that afternoon.
เพราะว่ามีชายอีกสองคนที่อยู่ในจุดที่พบร่าง และพวกเขาบอกว่า Russell Bishop ไม่ได้เข้าใกล้ร่างของเด็กในระยะ สิบห้า ฟุตเลยด้วยซ้ำ ทำให้ข้อโต้แย้งของ Russell Bishop มีจุดบกพร่องในห้องพิจารณาคดี และความจริงที่น่ากลัว ตัวของ Russell Bishop ได้ขอเข้าร่วมในการค้นหา เพื่อที่จะเป็นคนแรกที่เข้าไปตรวจชีพจรของผู้เสียชีวิต เพื่อที่จะได้ข้อแก้ตัวว่าทำไม ดี เอ็น เอ ของเขาถึงอยู่บนตัวของเด็กผู้หญิงเหล่านั้น
Guilty.
และเวลานั้นก็เป็นช่วงที่อัยการได้เปิดหลักฐานชิ้นสุดท้าย มันเป็นจดหมายที่บิชอปเขียนขึ้นในตอนที่เขาอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด จดหมายเหล่านั้นได้ถูกอ่านออกเสียงให้กับศาลฟัง ซึ่งมันมีเนื้อหาส่อไปในทางเพศครับ
And clearly he didn't want those, those letters to be read out of court. And he started shouting from the dock that he wanted a retrial.
ถ้าดูจากที่เขาเลือกเหยื่อเป็นเด็กซะส่วนใหญ่ ตัวของ Russell Bishop น่าจะเป็น pedophile ครับ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คณะลูกขุนได้ปรึกษาหารือกันในเวลาเพียงไม่ถึง สอง ชั่วโมง และกลับมาพร้อมคำตัดสิน Russell Bishop ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมที่เขาก่อขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดหก และหลบหนีความยุติธรรมมาเป็นเวลา สามสิบสอง ปี เขาได้ถูกตัดสินจำคุกเพิ่มอีก สามสิบหก ปี และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจนนี่ จอห์นสัน แฟนสาวของ Russell Bishop ก็ได้ถูกจำคุกในฐานโกหกภายใต้คำสาบานเป็นเวลา หก ปี นับตั้งแต่การพิจารณาคดี Rachael ได้เริ่มต้นชีวิตของเธออีกครั้ง เธอได้สร้างครอบครัวที่สวยงามกับสามีที่รักเธอ บิชอปได้เสียชีวิตภายในคุกด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสอง ในตอนที่เขาอายุได้ ห้าสิบห้า ปี